Black sesame ผลิตภัณฑ์สกัดเย็นจากงาดำเพื่อคุณประโยชน์ครบถ้วนที่สูงที่สุดค่ะ รู้ไหมคะว่างาดำมีประโยชน์มากมายในนานาประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศอินเดีย ประเทศจีน หรือประเทศอื่นๆในแถบเอเชีย จะใช้งาทำเป็นน้ำมันเพื่อปรุงอาหารค่ะ ส่วนชาวยุโรปจะนำงามาทำเค้กทำไวน์และน้ำมัน รวมถึงใช้ในการปรุงอาหารและเป็นเครื่องหอมค่ะ ส่วนชาวแอฟริกันใช้ใบงาทำดอกไม้ไฟ และนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์พอกผิวหนังอีกด้วยค่ะ แต่ว่างาดำนะคะยังสามารถใช้เพื่อบำรุงร่างกาย ช่วยบำรุงเส้นผม บำรุงผิวพรรณ บำรุงกระดูก บำรุงเล็บ และยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่ดีขึ้น รวมไปถึงค่ะช่วยป้องกันโรคภาวะกระดูกพรุน และก็อาการเคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ ปวดบวม ลดอาการอักเสบ เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยในการเผาผลาญและสลายไขมันค่ะ ช่วยควบคุมน้ำหนัก และบำรุงระบบประสาท รวมไปถึงระบบสมองอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยให้นอนหลับสบาย มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ และช่วยป้องกันการเกิดโรคเหน็บชา เพราะว่างาดำค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี รวม แมกนีเซียม โพแทสเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส เหล็ก แคลเซียม และสังกะสีค่ะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก และนอกจากนี้ยังมีวิตามิน อี ค่ะ ที่จะช่วยบำรุงผิวพรรณ เมื่อเราทานงาดำเป็นประจำแล้ว จะช่วยให้กระดูกแข็งแรงขึ้น ผิวพรรณดี ลดระดับคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด หรือโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ Black sesame เพียงวันละหนึ่งเม็ด สุขภาพดีๆมีได้อยู่ภายในขวดนี้แล้วค่ะ